สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่าน มาพบและเจอกันกับสาวดำพารวยกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้นะคะแฟนคลับที่รักทุกท่านจ๋าวันนี้เป็นวันที่11นะคะเป็นวันที่11วันที่11เดือนกรกฎาคมพ.ศ. 2563จ้า สาวดำพารวยก็มาบอกแฟนคลับนะคะว่า ปู่สาวดำโทรหาปู่ที่ลานโพนะคะ ปู่ลานโพบอกว่าให้สาวดำไปเอาจับโทนค่ะ มีจับเงินจับทองจับโทนนะคะแล้ว สาวดำก็บอกปู่ว่าแฟนคลับอยากจะให้ใส่กรอบให้ด้วยนะคะ ทีนี้กรอบเนี่ยนะคะถ้าเราใส่กรอบอีกเนี่ยนะคะมันก็จะมีค่ากรอบแต่ว่ากรอบนั้นเป็นกรอบอย่างดีนะคะถ้าใส่กรอบก็เป็นกรอบอย่างดีจ้ะแฟนคลับทุกท่านเราไม่เอาแบบอย่างไม่ดีนะคะก็เอาแบบอย่างดีปู่ว่าแบบนี้นะคะปู่พูดแบบนี้นะคะว่าต้องใส่กรอบอย่างดีให้ได้มาตรฐานนะคะถ้าเราไปใส่กรอบแบบ ไม่มาตรฐานมันก็ราคาไม่ น้อยๆแล้วมันก็จะบางมันก็จะแตกนะคะ ปู่ก็เลยบอกว่าให้ใส่กรอบอย่างดีไปเลยนะคะใส่กรอบอย่างดีไปเลยแล้วก็มันหนา นะคะก็คือใส่กรอบก็คือเพิ่มมาอีก 100นะคะ ทีนี้สาวดำก็เลยตัดสินใจบอกปู่ว่าปู่ถ้างั้นก็ใส่กรอบพร้อมเลยจ้ะอัดกรอบพร้อมเลยนะคะอัดกรอบจับเงินจับทองจับโทนนะคะเราจะได้รักษาได้ง่ายนะคะ ถ้าอยู่ในถุงพลาสติกเนี่ยอาจจะไอ้นั่นได้นะคะอาจจะหักได้นะคะปู่ว่านะคะอาจจะหักได้ แล้วทีนี้ก็ พอดีมีแฟนคลับอะทั้งโทรมาทั้งไลน์มาบอกว่า พี่สาวดำ หนูเคยบูชากับเจ๊แดงมาแล้วแต่ว่า มันหักอ่ะหรือว่าหนูก็ถือหนูก็เอาไว้ ถือไปถือมาวางโน่นวางนี่แล้วเขาน้องก็บอกว่ามันหัก ถ้าหนูสั่งกับพี่สาวดำนะพี่ใส่กรอบให้ด้วยได้ไหมคะ สาวดำก็เลยโทรไปถามปู่ นะคะ โทรไปถามปู่แล้วปู่ก็บอกว่า ใส่กรอบ 100อย่างดีใส่กรอบ100คือปู่ก็จะใส่ให้พร้อมเลยนะคะคือปู่เนี่ยจะใส่ให้พร้อมเลยค่ะปู่ที่ลานโพนะคะ ใส่ให้พร้อมเลยจ้ะ นะคะแฟนคลับที่รักทุกท่าน แล้วทีนี้บูชาก็จะเป็น606เป็น690ค่ะ เป็น690 บาทนะคะแฟนคลับที่รักทุกท่าน อันนี้คือเป็นจับโทนที่ปู่ใส่กรอบให้ด้วยนะคะคือปู่สั่งกรอบอย่างดีให้ด้วยค่ะ นะคะก็คือ 690 บาทค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่าน690 บาทนะคะใส่กรอบด้วยนะคะ ใส่กรอบด้วยกันหักกันกระแทกกันอะไรเนี่ยนะคะปู่ สาวดำก็เลยเล่าให้ปู่ฟังว่าแฟนคลับไลน์มาแล้วก็โทรมาว่าช่วยใส่กรอบให้ด้วยได้ไหมนะคะเพราะว่าถ้าจะให้ แฟนคลับเอาไปใส่เองก็คงจะลำบากเนาะบางท่านก็ไม่สะดวกนะคือไม่ได้อยู่ตรงที่เขาอัดกรอบ ตรงที่เขาอัดกรอบเขาเลื่อมกรอบพระเลื่อมพระเลื่อมกรอบทำกรอบพระเนี่ยบางท่าน ก็ไม่ได้อยู่ใกล้ๆใครจะไปอยู่ใกล้ๆตรงร้านที่ เขาใส่กรอบทุกคนแล้วเนาะแต่ละคนก็อยู่กันคนละทิศคนละทางใช่ไหมล่ะ อยู่กันคนละทิศทางอ่ะนะคะแต่อันนี้สาวดำเนี่ย ก็พอแฟนคลับ มาเล่าให้ฟังแบบนั้นก็เลยเกิดความคิดว่า ก็น่าจะดีเนาะจริงเหมือนแฟนคลับว่าแหละเพราะว่าถ้าอยู่ในถุงพลาสติกเนี่ย ก็ มันก็คือคงจะแตกคงจะหักง่ายอะค่ะ ทีนี้ การบูชานะคะแฟนคลับที่รักจ๋า หากว่า เขาส่งแฟนคลับถึงบ้านแล้วน่ะไปรษณีย์ส่งแฟนคลับถึงบ้านแล้ว แฟนคลับก็เอามานะคะแล้วก็พนมมือก็ยกใส่หัวแล้วก็ตั้งนะโมสามจบนะคะแล้วก็บอก กับจับเงินจับทองจับโทนว่า ลูกขอบูชามาอยู่กับลูกแล้วขอให้ช่วยลูกด้วยขอให้ เรียกเงินเรียกทองนะคะเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์เข้าบ้านนะคะ ให้จับเงินจับทองจับโทนเรียกทรัพย์เข้าบ้านให้ทำมาค้าขายขึ้นให้เจริญรุ่งเรืองไม่ว่าจะทำมาหากินในด้านไหน ในด้านที่ไม่ผิดกฎหมายในด้านที่ไม่ผิดศีลธรรมก็ขอให้ลูกเจริญรุ่งเรืองก็บอกท่านนะคะแล้วทีนี้การรักษาการบูชาก็ง่ายนะคะไม่ต้องไปเอาดอกไม้ธูปเทียนหรือน้ำแดงน้ำ เขียวอะไรถวายท่านนะคะเพราะว่าจับเงินจับทองเนี่ยคือเราเอาเงินแบงค์พันนะคะ เอาเงินแบงค์พันนะคะใส่ไว้กับกระเป๋าตังกับที่จับเงินจับทองอยู่เนี่ยในกระเป๋าในล็อกนึงเนี่ยเราใส่ไว้ล็อกนึงเลยแล้วก็แบงค์พันนั้นอย่าเอาใช้นะคะ อย่าเอาใช้นะคะเพราะว่าคือท่านจับเงินจับทองนี่ท่านให้แบบนั้นอยู่แล้วนะคะ ก็หมายความว่า ท่าน เดี๋ยวสาวดำเมื่อคืนนี้สาวดำมานอนนี่แหละนะคะแต่นี่ เมื่อเช้านี้ไม่มีคนอยู่สาวดำออกมาเดี๋ยวเอาตัง ไปจ่ายค่าโรงแรมก่อนเพราะว่า รู้จักกันนะคะ เมื่อเช้าเนี่ยไม่มีคุณแม่เลยไปบ้านเลย
ครับแม่ว่าเป็นหยังครับ
ก็เลยว่า ก็เลยว่ามาเดี๋ยวก่อน
แม่มาพักต่อบ่
ไม่ได้พาลูกคุณแม่เข้าบ้านแล้ว
ครับผม
ก็เลยเนี่ยค่ะลูกชาย <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะเมื่อคืนนี้มันสาวดำมานอนนี่นะคะ วันนี้มาจากคุณแม่ก็เลยไปก่อนนะลูก
ครับแม่ขอบคุณครับ
จ้าจ้าจ้าแวะเอาตังมาจ่ายลูก แวะเอาตังมาจ่ายก็นะคะเมื่อวานเนี่ยสาวดำไปไม่ไหว มาพักที่โรงแรมนี่นะคะทีนี้ลูกก็ไม่มีตังทอนนะคะ สาวดำก็เลยออกไปทานข้าวก่อนนะคะ ออกไปทานข้าวแล้วทีนี้ก็กำลังจะไป ออกไปหา ตะเกียงนะคะที่ นู่นแหละ สาวดำก็กำลังจะ ออกนะคะ นี่เป็น จ้ะ แล้วก็สาวดำก็รีบบอกแฟนคลับเพราะสาวดำคุยกับ โทรคุยกับปู่ลานโพค่ะ ปู่บอกให้ ปู่บอกว่าโอ้ยดีเลยลูกว่างั้น ดีเลยดีเลยปู่ว่านะ ทำ แบบนี้ใส่กรอบ เลื่อมกรอบให้พร้อมเลยนั่นก็แฟนคลับที่รักจ๋า ท่านก็ส่งมา โอ้โหก็จะเป็น690นะคะ อันใส่กรอบเลื่อมกรอบอย่างดีเนี่ย100ปู่เป็นคน ทำให้นะคะปู่ทำให้สาวดำค่ะ ให้ ปู่สั่งทำให้สาวดำเลยก็คือ ใส่กรอบก็คือเป็นจับโทนนะคะจับเงินจับทองจับโทนของสาวดำปู่ทำพิเศษให้ใส่กรอบให้พร้อมเลยจ้ะก็คือ690 บาทนะคะ คือบูชาไป590แล้วเราก็เพิ่มที่อัดกรอบไปเนี่ย100เนาะ แล้วปู่ก็เลยบอกว่าก็คือ690 บาท สาวดำก็เลยมาพูดให้แฟนคลับฟังว่าถ้ามีกรอบนะคะใส่กรอบเนี่ยก็คือ690 บาทนะคะ ถ้าไม่ใส่กรอบก็คือบูชา590ถ้าใส่กรอบก็690นะคะแฟนคลับที่รักทุกท่านนะคะ ก็แฟนคลับคงจะเข้าใจแล้วเนาะ จ้ะใส่กรอบนะคะใส่กรอบนะคะจับเงินจับทองจับโทนค่ะ ซึ่งบูชาสาวดำก็บอกไปแล้วนะคะ ท่านถ้าว่าท่านขับรถขับลาท่าน มีไอ้นั่นนะคะ เวลานั่นก็เอากระเป๋าตังค์ไว้หน้ารถหรือไว้ก็เอาวางไว้ที่สูงนะคะอย่าวางไว้ที่ต่ำเป็นเด็ดขาดนะคะอย่าวางกับพื้นเป็นเด็ดขาดนะคะเพราะว่าท่านจะเรียกทรัพย์ เขาเรียกหาท่านนะคะจับเงินจับทองจับโทน ขอให้เรียกทรัพย์เข้าบ้านนะวันนี้ไปทำมาค้าขายไปขายของตลาดนัดหรือขายของที่บ้าน ก็ขอให้ เรียกทรัพย์เข้าบ้านเยอะๆขอให้มีโชคมีลาภ นะคะไปหาซื้อลอตเตอรี่ไปหา ทำค้าขายให้มีกำไรเยอะๆนั่นหมายถึงว่าเรียกทรัพย์เข้าบ้านนะคะจับเงินจับทองเพราะว่าเขาจะจับเงินจับทองเข้าบ้านเราอะนะคะเพราะฉะนั้นแฟนคลับก็เข้าใจแล้วเนาะเนี่ยปู่ บอก แบบนี้สาวดำก็บอกแฟนคลับแบบนี้ละจ้า นะคะ อย่าลืมนะคะอย่าลืม บูชาท่านครั้งเดียวค่ะก็คือเราเอาเงินไว้กับท่านแล้วนั่นก็คือแบงค์พัน ห้ามเอาแบงค์ร้อยแบงค์20 30ใส่นะคะ เอาแบงค์พันใส่เลยแบงค์เดียวเนี่ยแบงค์เดียวเอาให้เอาไว้กับท่านเลยตลอดเลยห้ามเอาไปใช้นะ อย่าเอาแบงค์พันนั้นนะไปใช้แบงค์พันที่เรา เอาใส่ไว้กับท่านนั่นน่ะนะคะ เอาใส่ไว้กับท่านน่ะให้เอาไว้นั้นเลยนะคะจับเงินจับทองจะได้ช่วย จับเงินจับทองเข้าบ้านเราทำมาค้าขายก็จะได้เจริญรุ่งเรืองไปขายของก็ขอให้หมดทุกวันเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ขอให้มีโชคมีลาภ ไปรับของมาค้าขายกำไรดี นั่นเรียกว่าจับนั่นน่ะค่ะท่านช่วยจับเงินจับทอง ช่วยจับเงินน่ะจับทรัพย์เข้าบ้านนะคะ รุ่นจับเงินจับทองนะคะจับเงินจับทองจับโทนจับทรัพย์นะคะ ของสาวดำจับโทนจับทรัพย์ทรัพย์เข้าบ้านนะคะ ปู่ทำให้พิเศษ ปู่บอกว่า ตั้งแต่สมัยโน้นท่านก็ไม่เคยเห็นสาวดำสักทีไม่เคยเห็นเย็นจิตพรทีวี ท่านบอกว่าเพิ่งจะเคยเห็น <laughs> ท่านทำมาพิเศษให้นะคะก็ขอให้แฟนคลับ บูชาไปแล้วขอให้รักษาดีๆนะคะ อย่า แต่ได้รุ่นของรุ่นจับโทนของสาวดำไปนะไม่มีแตกแน่นอนเพราะของสาวดำมีใส่กรอบเรียบร้อยนะคะ ใส่กรอบเรียบร้อยค่ะใส่กรอบเรียบร้อยบูชานะคะ690 บาทนะคะ690 บาท นะคะแฟนคลับที่รักทุกท่าน นะคะท่านไม่ต้องห่วงเลยค่ะสาวดำทำดีค่ะใส่กรอบให้เรียบร้อยเลยค่ะ กันหักนะคะกันหัก กันหักกันกระแทกกันเผื่อเราไปหลง อยู่ในกระเป๋าตังค์เผื่อเราไปหลงวางโน่นวางนี่ของทับอะไร อาจจะหักได้นะคะแต่ท่านบูชากับสาวดำไปเนี่ย มีกรอบเรียบร้อยค่ะนะคะใส่กรอบเรียบร้อยเลยค่ะ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะแฟนคลับที่รักทุกๆท่านคลิปนี้เป็นคลิปที่บอกแฟนคลับเรื่องเกี่ยวกับ การ บูชา นะคะบูชาจับเงินจับทองจับโทนนะคะ ว่าบูชายังไงรักษายังไงและของสาวดำปู่ลานโพให้มามีกรอบด้วยนะคะ ท่านใส่ท่านสั่งใส่กรอบให้ด้วยเลย แล้วให้สาวดำไปเอาด้วยตัวเองเลยค่ะแฟนคลับสั่งจองมาเลยค่ะ ทีนี้สะดวกสบายแล้วเพราะว่ามีกรอบใส่กรอบเรียบร้อยนะคะ ขอให้แฟนคลับของสาวดำทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีจ้า